ยำหมูยอนะจ้ะพี่น้องจ๋า ยำวุ้นเส้นใส่หมูยอ ไข่ดาว ยำปลากระป๋อง ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาเด้อ มากินข้าวรอบดึกเด้อจ้า มียำวุ้นเส้นนะจ๊ะ ยำหมูยอ แล้วก็ไข่ดาวทอด แล้วก็มียำปลากระป๋องเนาะ แล้วก็มะเขือ นกก็บ่ได้หายไปไสดอกจ้า อันเฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดงานนกก็เลยบ่ได้ลงคลิปเนาะจ้าเนาะ น้องเกดก็บ่สบาย หงอยจะต้อยอยู่ <laughs> ก่อนสิไปกินไปแซ่บก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นกกับน้องเกดนะเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มาจ้า มากินกับนกจ้า กินเลย เดี๋ยวไปเอาช้อนก่อน อะไรพี่เฟรม
ลำโพงนี่พี่เอาไปนะ
เออ
ไม่ได้อยู่ก็ไม่ใช้ เดี๋ยวมันเสีย
เนี่ย เนี่ย อะไร
ไม่เปิดแกล้งเหรอ
วัน
เออ
เนี่ย วัน
ไปเอาช้อนจ้ะ ไปเอาช้อน
ดู
ออกจากน้องกะเอื้อย เอื้อยกะบ่สบาย ปากแดงอยู่เห็นบ่น่ะ โทรศัพท์แสงมันสิบ่ค่อยชัดเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า และนกก็สิพยายามเก็บ สิซื้อใหม่อยู่เนาะจ้าเนาะ เพราะว่าเครื่องนี้นกก็เห็นใจคนเบิ่งแหละจ้ะ เพราะว่าเบิ่งน่ะมันก็บ่ชัดเนาะ นกก็พยายามหามุมแสงที่มันบ่สะท้อน แล้วก็จั่งใดล่ะ ปรับแสงเนาะ ให้มันอ่อนลง มันจั่งใดล่ะ เห็นบ่น่ะ พอแสงมันก็วาบวาบวาบ มะเขือ มันข้ามลูก เพิ่นบ่อยากข้าว เพิ่นว่าเพิ่นอยากไอ้ยำหมูยอนกก็เลยยำให้เพิ่น อร่อยไหมลูก ปลากระป๋อง มื้อนี้ไปเก็บขี้ยางมา ไปตั้งแต่ เอากลับบ้านตั้งแต่ตี 4 กว่า
ต่อไป ต่อไปนะ ต่อไป
กลับมาฮอดบ้าน 3 โมงกว่า 3 โมงแลง ก็สิได้กินข้าวเช้า
สีเขียวไปไหนวะ
ขี้ยางราคาดีแต่ว่าช้างหลาย อันตราย ก็เวลาช้างมาก็สลบเนาะ
แซ่บ ไม่มีใครเก็บ ไม่อาบเลย 3 ปีแล้ว โสโครกชิบหายเลย
ก็เรา
อะไร
ไข่ดาวจ้ะ
โสโครกตั้งแต่มึงไปอะ ปีนเลอะดำขี้ควาย ไม่อาบน้ำ
เห็นบ่พี่น้องจ้ะ กรอบเลย
เออ สกปรก
ว้าว
พี่เจ๊ก พี่เจ๊ก
รสชาติจัดจ้านนะจ๊ะแซ่บ
ไม่เอา ดู มันจะไปไหน อันนี้มาดู
พาไปหาหมออยู่มื้ออื่น มื้ออื่นน้องก็สิไปหาหมอ น้องเกดก็ถ้าบ่หายน้องก็สิพาไปหาคือกัน อร่อย
อะไรอีก
มาหาถ้วยมา มาเป็นถ้วย หาถ้วยไป มาแล้ว
อืม อืม
กรอบ
อืม เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปเลย อืมอืมอืม ต้องแล้วไม่ต้องเนี่ยหรอก
มา
ไข่เยิ้มๆเนี่ย โอ้ อร่อย
โอ้ยเจ๊ ของเจ๊ของเจ๊ของเจ๊เนาะไหนได้
น้องขอสามใบก่อนกันเลย
นี่กินอันนี้ไหม ไหม ให้ช่วยก่อน
ไม่ได้ช้อนหรอก
น้ำปลา
ช่วยก่อน
อร่อยไหม
ไปช่วยก่อน
เค็ม
เค็มมั้ย แม่รู้สึกว่าแม่กินเค็มมาก
ถ่ายคลิปอยู่